ลิ่นหอมมากๆขึ้นติดจมูกเหลือขนาดนี้พอแล้วน่าทานจริงๆผม พริกไทยกับเบียร์ที่เราได้หมักไว้สีสัน สวยงามน่ารับประทานมากๆเมนูนี้ ไวอร่อยครับสวัสดีครับเจอกับลุงจุนเช่นเคยลูกหลานและผู้ชมวันนี้ลุงจุนมีเมนูหมู หมักเบียร์มาให้ดูกันอีกเมนูหนึ่ง ก่อนที่ลุงจะทำลุงจะแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้างหมูเนื้อแดง หอมแดงพริกขี้หนูจินดาแดงต้นหอมผักชี พริกไทยกระเทียมผงปรุงรสน้ำปลาข้าวคั่ว พริกป่น น้ำตาลปี๊บน้ำส้มมะขามที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเบียร์เบียร์จะเป็นยี่ห้อไหนก็ใช้ได้เดี๋ยวเรา จะทำกันหมูเราหั่นเป็นชิ้นๆก่อน ซอยหั่นเป็นชิ้นยาวๆอีกทีหนึ่ง หรือจะหั่นตามใจชอบก็ได้ มาเตรียมหมักหมูกันเลยเอาน้ำปลานี่ใช้สองช้อนข้าว ต่อหมูครึ่งกิโล พริกไทยป่น สองช้อน ผงปรุงรส ครึ่งช้อน เอามือขยำให้เข้ากันให้ทั่ว เนี่ยขยำขยำ นวดไปแรงๆเข้ากันดีแล้วเบียร์เทใส่ลงไปให้ท่วม แช่ไว้สามสิบนาที มีเวลาเราจะแช่ ไว้สักวันหนึ่งก็ได้แต่ต้องเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นแต่วันนี้ลุงจะแช่แค่สามสิบนาที ระหว่างที่เราได้หมักหมูมาทำน้ำจิ้มแจ่วรอไว้เลยเอาน้ำส้มมะขามใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ คน น้ำตาลปี๊บให้ละลายเข้ากับน้ำส้มมะขาม ใส่ข้าวคั่ว ตามด้วยพริกป่น หัวหอมซอย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำปลา โรยด้วยต้นหอมผักชี เป็นอันสำเร็จ แล้วน้ำจิ้มแจ่วเรา หมูเราหมักไว้ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วทีนี้เราก็จะเอาขึ้น เนี่ยสาบขึ้นมา จะเอาแป้งทอดกรอบใส่ลงไป หยาม ให้ทั่ว เปิดไฟ น้ำมันพืชลงไป รอให้น้ำมันร้อนก็จะเอากระเทียมใส่ลงไปเจียว เจียวให้เหลือง จะมาเตรียมทอดหมูหรือใส่ลงไป เราไม่ต้องใช้ไฟแรงเราใช้ไฟ กลางๆ คอยขยับขยับเขาหน่อยหนึ่งเพื่อจะไม่ให้เขาติดก้นกระทะ กลิ่นหอมทั้งกลิ่นพริกไทยกลิ่นเบียร์ที่เราได้หมักไว้นี่ เนี่ยทำสูตรนี้ ทำไม่ยากทำง่ายๆเอาไปทำทานกันได้เลย จะเป็นกับแก้มก็เด็ด ทานกับข้าวสวยก็ได้ทานกับข้าวเหนียวก็ดี ทอดให้เหลืองเลย แค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ยกลิ่นหอมมากๆติดจมูกเหลืองขนาดนี้พอแล้วน่าทานจริงๆเนี่ยสีสันสวยงามน่ารับประทานมากๆ ทำทานกัน เมนูนี้ไวอร่อย แน่นอนไม่ผิดหวัง โรยกระเทียมเจียวลงไปเลย พริกซอย ผักชีนิดหน่อยใส่ลงไปดูให้สวยงามแค่นี้ก็ได้แล้ว หมูหมักเบียร์สูตรของลุงจุ่นก็ได้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วหลานๆและผู้ชมเอาไปทำทานกันได้เลยอร่อยอีกเมนูหนึ่งท้ายนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ลุงจุ่นด้วยลุงจุ่นจะได้มีกำลังใจทำอาหารอร่อยอร่อยมาฝากผู้ชมและลูกหลานกันไปอีกนานๆขอบคุณครับ